วันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กองบัญชาการ ทัพเรือภาคที่สาม ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต พลเรือเอกสุรศักดิ์ หรุ่นเริงรมย์ ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะ เดินทางมาตรวจเยี่ยมและบำรุงขวัญหน่วยทหารต่างๆ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน และตรวจภูมิประเทศ โดยมีพลเรือโท ธราธรขจิตสุวรรณ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม พร้อมด้วยข้าราชการทหารในสังกัดทัพเรือภาคที่สาม ให้การต้อนรับ ทั้งนี้ในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะเดินทางถึง เดินตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ ประธานในพิธีขึ้นแท่นรับการเคารพจากกำลังพล หน่วยต่างๆ จากนั้น ได้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ จากนั้นให้โอวาทและมอบเงินบำรุงขวัญให้แก่หน่วยต่างๆ รับฟังบรรยายสรุป ขึ้นแท่นรับการเคารพอำลากำลังพล ท้ายสุดพลเรือเอกสุรศักดิ์ หรุ่นเริงรมย์ ผู้บัญชาการทหารเรือยังได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วย
สาม ผู้บังคับหน่วย ผู้บังคับการเรือ และเพื่อนนายทหาร ที่รักทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันในวันนี้ หน่วยในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน เป็นหน่วยงานสำคัญของกองทัพเรือสัมพันธ์อันดีกับกองทัพเรือประเทศเพื่อนบ้าน และมิตรประเทศ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านการทหาร การรักษากฎหมายในทะเล และการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติความมั่นคงทางทะเลมีความซับซ้อน และมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น สถานการณ์อย่างใกล้ชิด การปฏิบัติภารกิจด้านความ ที่ทุกท่านเคารพ ตลอดจนดวงพระวิญญาณของพลเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อีกทั้งเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้กำลังพลทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีสุขภาพความมั่นคงผลประโยชน์ของชาติสืบต่อไป
หมวดบินเฉพาะกิจ กองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สาม เรือหลวงตาปี หลวงคำรณศิลป์
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะฮะก็มาเยี่ยมกำลังพลผู้ใต้บังคับบัญชาที่ปฏิบัติหน้าที่ ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัย ในพื้นที่ที่ ชายแดนนะครับให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาครับเป็นเรื่องของอุทกภัยนะครับก็ ในขั้นต้นก็เราได้คุยกันแล้วว่า เตรียมการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ขณะนี้เราตั้งกองเรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ประกอบด้วยเรือจักรีนฤเบศรและก็เรือหลวง อสุรินทร์พร้อมอยู่ที่สัตหีบนะครับสแตนบายที่จะปฏิบัติงานทันทีเมื่อได้รับการสั่งการนะครับขณะนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือก็ติดตามสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิด